วันนี้ก็จะเป็นวันลอยกระทงวันที่ ครูต่างแล้วก็คณะนักเรียนนะครับ ได้มาลอยกระทงกัน ก็จะมีภาพบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ให้หนูมีความสุข
ใช่ใช่ใช่ไหมเท่านี้ใช่ไหม ต้องขอให้พี่มีความสุขด้วยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวจะ พาทุกๆคนไปดูกันนะครับ วันนี้ครูมาลอยกระทง พาใครมาด้วยครับ
พาหลานมาด้วยค่ะ
ตอนนี้ครูกำลังมาซื้ออะไร
อ๋อมาซื้อลูกชิ้นค่ะ
อุดหนุนนักศึกษา
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นนักศึกษา แผนกก็จะออกร้าน หลาย ๆ อย่างนะคะแล้วแต่ทางแผนกไหนจะจัดขายอะไร นี่นะคะ
นี่เป็นซุ้มของแผนกอะไร
เป็นซุ้มของแผนกบาติกกับสีน้ำมันค่ะ
อ๋อรวมกัน
ใช่
แล้ว ขายอะไรบ้าง
จะมีขายกระทงที่ทำจากอาหารปลาแล้วก็มีดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็จะมีน้ำอัดลม เดี๋ยวดึกๆก็จะมีของกินด้วย แล้วก็แผนกบาติกก็จะมีพวกเสื้อมัดย้อมค่ะ
โอ้คึกคักมากเลย ถามว่าอ๋อมันเป็นกระทงที่เราทำมาจากอะไรนะ
อาหารปลา
อาหารปลาใช่ไหม
ใช่
ก็เป็น มันไม่ทำให้แม่น้ำเสีย
ใช่ใช่ปลาก็กิน
ปลาก็กินได้ โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มีกระทงขายจ้าทำด้วยของแผนกตุ๊กตาชาววังและดอกไม้ขนมปัง
ทำด้วยมือคนอื่นหรือเปล่า
ทำช่วยกันทำค่ะ เป็นศิลปเป็นของนักเรียน เป็นของนักเรียนค่ะ อาจารย์ไม่เกี่ยว อาจารย์ไม่ได้ทำเป็นของนักเรียนโดยเฉพาะค่ะ
ครับครับ จะบอกว่าเดี๋ยวเราไปดูซุ้มอื่นๆกันดีกว่านะครับ ซุ้มที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับ มีคนกออ๋อมีคนมุงกันเต็มหมดเลย ไปเดินดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้คืออะไร
อาจารย์กินน้ำไหม
8 ไม้
ขอถามหน่อยน้องมาขายอะไรครับ
มาขายพวก เฉาก๊วยแล้วก็ลูกชุบ
รู้สึกอร่อยไหม อร่อยแค่ไหน
เฉาก๊วย25ลูกชุบก็มีกล่องเล็กกล่องใหญ่
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ ภาพบรรยากาศในงานลอยกระทงนะครับ มีมากมายนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในบรรยากาศโดยทั่วๆไปนะครับ ทุกคนคิดเหมือนกันกับผมบ้างหรือเปล่าครับ ว่าคนที่มาลอยกระทงกันอ่ะเขาอธิษฐานอะไรกัน ก็อยากรู้ว่าอธิษฐานอะไรบ้าง
ก็คงจะขอให้ชีวิตเนี่ยแหละ มีแต่ความสุขทุกโศกก็คงลอยไปกับกระทง
อ๋อเท่านั้นเลยครับ
ใช่
แล้วขอให้พ่อแม่มีความสุข
ใช่ ก็ขอให้ครอบครัวมีความสุขนั่นแหละ
อ๋อโอเค ขอให้ผมมีความสุขด้วย
โอเค เดี๋ยวพี่จะขอเผื่อ
โอเคครับ
อ่า
อ๋อขอให้แบบสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็พอครับ
เท่านั้น
ถ้าเราร่างกายแข็งแรง ความคิดมันก็จะลดแล่นนะ
โอเค
มันจะมีจินตนาการในการวาดภาพหรือการทำงานศิลปะ
ในการวาดภาพ โอเค
จริงถ้าเราเจ็บป่วยเราก็ทำไม่ได้
ครับอาจารย์เดี๋ยวแนะนำตัวเองก่อนอาจารย์ชื่ออะไรนะครับ
อ๋อผมชื่อกฤษดาภูบุตะครับ
อยู่แผนก
แต่ก่อนก็เคยอยู่แผนกช่างเขียนภาพลายไทยครับ ปัจจุบันอยู่สำนักงานสปกนี่แหละครับ
อ๋ออาจารย์ก็เขียนภาพอยู่เนี่ยแล้วติดตามอาจารย์ได้ที่ไหนครับ
ช่องทาง Facebook ครับ
Facebook อะไรรู้ไหม
คาสุมัสเคนชิโร่ครับ
โอเคครับไปติดตามกันได้นะครับ
ครับยกเว้นห้ามทักไปยืมตังค์แล้ว <laughs> ช่วงนี้ช็อต
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
ให้ ประสบความสำเร็จค่ะ มีความสุขในชีวิตค่ะ
เท่านั้น
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้ว
สุขภาพร่างกายแข็งแรง แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ
อ๋อแล้วฝากบอกอะไรพ่อแม่ขอพรให้พ่อแม่บ้างไหม
ฝากบอกให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ ครอบครัวมีความสุข
อ๋อโอเคครับ
อย่ามาทายฉันหาย
โอเคครับขอบคุณครับวันนี้นะครับผมอยู่กับ
โอเค
ใครไม่รู้ <laughs> สองคนนะครับเขา มีการใส่ชุดไทยชุดนางนพมาศใช่ไหมสวยมากเลยนะครับ น้องชื่ออะไรครับชื่ออะไร อ๋อ
ชื่อเดียค่ะ
ครับ
น้องชื่อเดีย
พี่จะมาถามว่าแบบว่าในวันลอยกระทงเนี่ยเรามีคำอธิษฐานอะไรบ้างที่แบบเกี่ยวกับคำอธิษฐานในวันลอยกระทงอะ ยังไงดีขอให้พ่อแม่อะไรก็ได้มีความ
ขอให้หนูมีความสุข
ใช่ใช่ใช่ไหมเท่านี้ใช่ไหม ต้องขอให้พี่มีความสุขด้วยนะ <laughs> โอเคครับจะถามว่าวันลอยกระทงนี้ขออะไรเป็นพิเศษบ้างหรือเปล่า
ก็ขอให้ครอบครัว
ครอบครัวใช่ไหม
มีใช่ค่ะครอบครัวมีแต่ความสุข
โอเคครับโอเคครับ ถ้าผมจะพาทุกๆคนเนี่ย ไปดูในมุมอีกมุมหนึ่งนะครับที่อยู่ที่ท่าชัยยุทธนะครับถ้าเรามองมาจากด้านบนนะครับ ว่าแม่น้ำเจ้าพระยาในยามเนี้ย ในยามที่กำลังลอยกระทงเนี่ยมันจะเป็นยังไงไปดูกัน ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่จะลอยกระทงที่แม่น้ำเจ้าพระยาก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ลอยที่แม่น้ำเจ้าพระยา ผมไม่ได้ลอยคนเดียวนะครับ นี่ครับลอยกับคนทางโทรศัพท์ที่อยู่ญี่ปุ่นนะครับ กระทงที่ล่องลอยไปนะครับนอกจากจะเป็นประโยชน์ของปลาแล้วนะครับ ก็ให้ทุกๆอย่าง มันพัดเอาสิ่งที่ไม่ดีลงไปนะครับแล้วก็พัดสิ่งที่ดีเข้ามา อีกครั้งหนึ่ง พูดอะไรกับกล้องหน่อย
ขอให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ไม่ใช่เพียงแต่ผมเท่านั้นใช่ไหมครับที่อยากจะเก็บความทรงจำดีๆเอาไว้ คุณก็เป็นคนคนนั้นใช่ไหมครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับเส้นทางสู่การเป็นนักเขียนภาพภายใต้กิจกรรมในช่วงวันลอยกระทง ก็หวังว่าทุกๆคนจะมีความสุขนะครับขอลาไปด้วยพระจันทร์ในวันเพ็ญ